สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต่อศักดิ์พาเดินพาชมนะครับในส่วนของวันนี้ผมต่อศักดิ์ได้เดินทางมาที่ตำบลทุ่งโพอำเภอหนองฉางนะครับอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับซึ่งผมได้พาท่านผู้ชมมาดูที่ดินแปลงเล็กนะครับต้องบอกว่าอยู่ในชุมชนอยู่ในหมู่บ้านแล้วมีบ้านหนึ่งหลังนะครับลายล้อมไปด้วยต้นไม้ใหญ่นะครับทำให้ในส่วนของแปลงที่ดินนั้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงที่น่าอยู่และน่าอาศัยนะครับที่ดินแปลงนี้ในส่วนของเอกสารสิทธิ์ครับท่านผู้ชมเป็นโฉนดครุฑแดงครับบนเนื้อที่ สอง งาน สามสิบ ตารางวา เสนอขายขายเหมายกแปลงนะครับ สามแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชมก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปเดินดูในส่วนของตัวบ้านไปเดินดูในรายละเอียดในแปลงที่ดินนะครับต้องบอกว่าท่านผู้ชมที่โทรเข้ามาสอบถามผมนะครับว่าอยากจะได้ที่ดินแปลงเล็กนะครับแล้วก็อยู่อาศัยได้จริงผมว่าที่ดินแปลงนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงที่ตอบโจทย์ครับแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามนะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนี้ได้ตลอดในทุกเวลาเลยนะครับไม่ว่าท่านผู้ชมจะอยู่ในประเทศไทยนะครับหรือว่าเป็นท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ในต่างประเทศนะครับก็ต้องบอกว่ามีช่องทางการติดต่อก็เป็น ไอ ดี ไลน์ ก็ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของ ไลน์ ด้วยนะครับก็สามารถที่จะทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดใดทุกๆแปลงได้เลยนะครับในส่วนของวันนี้เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะครับไปชมในส่วนของแนวขอบเขตที่ดินแปลงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาตามต่อกันในเรื่องของรายละเอียดกันครับ
ต่อจะพาเดินชม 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 ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นาต่อจะพาทุกท่านเดินชมขอเพียงแค่ท่านบอกผมจะพาชมที่ดินดีๆติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดีให้ท่านนี้จงไว้วางใจบรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานีสนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพาเดินชม ต่อจะพาเดินชม ต่อจะพา
เอาละครับท่านผู้ชมเราไปรับชมภาพมุมสูงมาแล้วนะครับก็จะเห็นได้ว่าที่ดินแปลงนี้มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับทางสาธารณะในส่วนของทางด้านหน้าเนี่ยก็เป็นถนนคอนกรีตนะครับซึ่งมีความกว้างในโดยประมาณ สี่ถึงห้า เมตรนะครับรถสามารถสวนเลนได้นะครับแต่ในตอนนี้ก็อาจจะมีในส่วนของต้นหญ้านะครับที่ขึ้นเหลื่อมเข้ามาในส่วนของถนนนะครับก็อาจจะดูได้จากวิดีโอเนี่ยอาจจะดูเป็นทางเล็กๆนะครับแต่ในส่วนของตัวส่วนตัวนะครับที่เราได้มายืนบริเวณของทางเนี่ยต้องบอกว่าเป็นทางที่มีในส่วนของขนาดใหญ่นะครับรถสามารถสวนกันได้นะฮะตรงนี้ถ้าท่านผู้ชมเป็นกังวลนะครับก็ต้องบอกว่าทางเนี่ย สามารถรถสวนเลนได้ย้ำเลยนะครับ เรามาดูในส่วนของทางสาธารณะนะครับที่ผมบอกว่าผมมาจากตัวอำเภอหนองฉางนะครับโดยประมาณ สิบกิโลนะครับซึ่งก็จะห่างจากห้าง เทสโก้โลตัสอำเภอหนองฉางโดยประมาณสิบกิโลนะครับแล้วก็วิ่งมานะครับตามถนนหมายเลขสามสามสามจนมาถึงสามสี่สามแปดนะครับก็จะเป็นเส้นอำเภอหนองฉางนะครับที่จะวิ่งไปอำเภอลานสักเราเข้ามาเนี่ยโดยประมาณสองโลครึ่งก็จะเข้ามาในส่วนของแปลงที่ดินนะครับก็จะมีในส่วนของบ้านคนตลอดสองฝั่งทางนะครับ น้ำประปานะฮะไฟฟ้าสายอินเทอร์เน็ตเนี่ยมาถึงแล้วนะสามารถต่อใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับแล้วก็ให้ท่านผู้ชมได้เห็นบรรยากาศบริเวณตรงกันข้ามนะครับซึ่งเราก็ได้ในส่วนของต้นไม้ใหญ่นะครับของเพื่อนบ้านเนี่ยนะฮะทำให้ในส่วนของแปลงที่ดินเนี่ยดูบรรยากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะร่มรื่นนะครับก็สามารถที่จะอยู่อาศัยได้นะฮะ ทางด้านหน้านะครับซึ่งจะมี ความกว้างนะครับที่ติดถนนคอนกรีตนะฮะจะอยู่ที่สิบห้าเมตรก็ลักษณะก็จะเริ่มจากโดยประมาณตรงนี้นะครับจากที่ลูกศรผมปักตรงนี้นะครับจนมาถึงในส่วนของบริเวณตรงนี้นะครับ ทางด้านหน้าเนี่ยจะกว้างอยู่ที่สิบห้าเมตรนะครับแล้วก็ยาวไป ทางด้านท้ายเนี่ยจะเป็นทางด้านของทิศตะวันออกยาวไปเนี่ยอยู่ที่หกสิบเมตรนะครับแล้วก็ทางด้านท้ายเนี่ยจะเป็นบริเวณทางด้านของทิศเหนือนะครับซึ่งจะมีความกว้างนะฮะอยู่ที่ห้าสิบเมตรเออขอโทษครับอยู่ที่สิบห้าเมตรเท่าๆกับทางด้านหน้านะครับแล้วก็ส่วนทางด้านของทิศตะวันตกนะครับก็จะอยู่ที่หกสิบเมตรลักษณะของแปลงที่ดินเนี่ยก็จะเป็นไปตามภาพมุมสูง ในส่วนของแปลงที่ดินนะครับต้องบอกว่าพื้นที่หนึ่งงานเนี่ยนะฮะทางเจ้าของเนี่ยได้ถมสูงเอาไว้เสมอถนนนะครับเดี๋ยวให้กล้องจับนะครับว่าเสมอถนนแล้วก็มีในส่วนของบ้านด้วยนะครับซึ่งต้องบอกว่าราคาเนี่ยไม่แพงนะครับ สามแสนสองหมื่น บาทนอกจากที่ดินแล้วนะครับท่านผู้ชมยังได้ในส่วนของบ้านนะครับต้องบอกว่าสร้างไปได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ต้องบอกว่าในส่วนของทางเจ้าของเนี่ยไม่ได้อยู่อาศัยที่นี่นะครับก็เหมือนอารมณ์เอามาสร้างเอาไว้นะครับแล้วก็ได้ย้ายนะครับไปอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งนะฮะก็เลยทำการบอกขายนะครับ ในส่วนของแปลงที่ดินนะฮะถมสูงหนึ่งงานนะครับแล้วก็ยังมีพื้นที่อีกหนึ่งงานที่อยู่ทางด้านหลังนะครับย้ำว่าที่ดินแปลงนี้นะครับ มีในส่วนของเนื้อที่เนี่ยอยู่ที่ สอง งาน สามสิบ ตารางวา เพียงพอเลยนะครับสำหรับ หนึ่ง ครอบครัวนะฮะมีพ่อแม่นะครับมีลูกสักสองคนนะครับก็สามารถที่จะอยู่อาศัยได้แบบสบายๆเลยนะฮะแล้วก็ถมสูงเสมอถนนเอาไว้ทางด้านหน้าที่ปลูกบ้านแล้วนะครับบนเนื้อที่หนึ่งงานนะครับ ผมจะอธิบายอย่างนี้นะครับว่าในส่วนของตัวบ้านเนี่ยนะฮะ มีลักษณะเป็นบ้านปูนนะครับก็ยังไม่ได้ฉาบนะภาษาชาวบ้านผมไม่รู้นะว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่ถ้าส่วนตัวเนี่ยผมก็จะบอกว่าเออยังไม่ได้ฉาบปูนนะครับก็จะมีลักษณะเป็นบ้านเปล่าๆเปลือยๆแบบนี้นะครับแต่ในส่วนของโครงอาคารนะครับซึ่งก็จะเป็นเหล็กนะฮะแล้วก็มีหลังคาเป็นเมทัลชีตนะฮะก็ยังไม่ได้ปูกระเบื้องยังไม่ได้อะไรนะครับก็สามารถที่จะมาพัฒนารีโนเวทสามารถมาต่อเติมได้นะครับ แล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยตรงนี้นะฮะก็สามารถที่จะ จอดรถจอดลาได้นะครับแล้วก็ยังมีพื้นที่ทางด้านหลังนะครับต้องบอกว่าวันนี้ผมไม่สามารถที่จะเดินลุยเข้าไปได้นะครับก็ค่อนข้างที่จะ รกนิดนึงนะครับรกนิดนึงแต่ถ้าท่านผู้ชมมาถักถางนะผมบอกเลยว่าเป็นที่ดินที่อีกหนึ่งแปลงนะครับที่อยู่อาศัยได้จริงๆเลยนะครับเพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยจากที่เราเข้ามากันเนี่ยก็มีในส่วนของบ้านคนนะครับตลอดสองฝั่งทาง เนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูทางด้านในนะครับก็คือเขาก็ยังไม่ได้เก็บในส่วนของขยงขยะนะครับก็จะมีนิดๆหน่อยๆนะฮะแต่ก็ให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าเป็นห้องโล่งๆนะครับแล้วก็มีบริเวณทางด้านของห้องน้ำนะครับก็ดูเลยนะฮะต้องบอกว่าในส่วนของโครงอาคารเนี่ยยังดีอยู่เลยแล้วก็ใหม่ด้วยนะครับจากที่เราได้เข้ามาแล้วก็รีวิวกันในวันนี้นะฮะ จะสูงจากระดับน้ำทะเลนะครับอยู่ที่ในส่วนเจ็ดสิบเมตรนะครับไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมห่างจากอบต.ทุ่งโพนะครับจะอยู่ที่สี่กิโล เนี่ยนะฮะห่างจากตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับโดยประมาณสามสิบกิโลเพราะว่าเราจะต้องวิ่งไปในส่วนของอำเภอหนองหนองฉางก่อนนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมเดินมาทางด้านของข้างข้างบ้านนะครับ แล้วก็บริเวณทางด้านท้ายเนี่ยนะฮะก็จะตรงเนี้ยนะครับก็ถ้าดูจากในภาพเนี่ยจะเป็นเป็นหญ้าเป็นหญ้านะครับที่ขึ้นปกคลุมในส่วนของที่ดินอยู่นะฮะ สำหรับแปลงที่ดินนะครับก็สำหรับท่านผู้ชมที่โทรเข้ามาสอบถามนะครับอยากจะได้ที่ดินอยู่อาศัยปลูกบ้านในชุมชนนะครับก็ถือว่าวันนี้ผมได้พาท่านผู้ชมมาดูในส่วนของที่ดินนะครับบนเนื้อที่สองงานเนี่ยถือว่าเพียงพอนะครับเป็นพื้นที่ ที่สำหรับหนึ่งครอบครัวนะฮะถ้าเรามาต่อเติมนะครับมีการต่อไปทางด้านข้างนะครับหรือว่าบริเวณทางด้านท้ายเนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะอยู่อาศัยได้เลยนะครับหรือว่าใครที่เบื่อแล้วกรุงเทพนะครับอยากจะขยับขยายอยากจะทำบ้านในต่างจังหวัดนะครับแล้วก็เลือกที่จะเป็นจังหวัดอุทัยธานีนะครับแล้วก็ในราคาที่ไม่แพงนะครับเราก็มาต่อเติมและรีโนเวทก็สามารถที่จะอยู่อาศัยได้เลยนะฮะ บริเวณฝั่งตรงข้ามนะครับอย่างที่ผมบอกว่า ลายล้อมไปด้วยต้นไม้ใหญ่นะครับถ้าท่านผู้ชมสังเกตจากภาพมุมสูงนะฮะหรือว่าภาพตามภาคพื้นตามณปัจจุบันเนี้ยนะครับก็ มีบรรยากาศที่แบบว่า น่าอยู่และน่าอาศัยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านนี้ก็เป็นบ้านหลังใหญ่นะครับที่ลายล้อมอยู่บริเวณของแปลงที่ดิน เอาละครับสรุปนะฮะว่าที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ที่อำเภอหนองฉางนะครับในส่วนของจังจังหวัดอุทัยธานีนะครับแล้วก็ ท่านผู้ชมนะฮะสามารถถ้าดูแล้วนะครับชอบอกชอบใจนะครับสามารถนัดดูที่ดินได้ทุกวันนะครับแล้วก็ในส่วนของเบอร์โทรตรงนี้เป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะครับก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับในส่วนตัวผมมองว่า ก็ถือว่าครบจบในแปลงเดียวนะครับอาจจะต้องมาต่อเติมและรีโนเวทอีกนิดนึงนะครับที่ผมให้ดูรถนะฮะว่าทางสาธารณะทางด้านหน้าเนี่ยถือว่าเป็นทางที่มีขนาดใหญ่จริงๆนะครับถ้าเปรียบเทียบกับรถกระบะของผมที่จอดอยู่นะฮะ เอาละครับในส่วนของวันนี้นะครับผมต่อศักดิ์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกัน อี พี หน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ